And through it all, we've been thrown in the fire, we've been lost in the flame. But we will rise from the ashes again.
โอเคกันนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผม TOPTV นะครับผมเอาละนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา แนะนำเซิร์ฟอีกแล้วนะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับเป็น ตัวต่อตัวนะครับผมเป็นตัวต่อตัวนะครับนะ สามารถมาเล่นกับเพื่อนได้นะครับผม ครับผมผมก็จะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคย นะครับผมก็ใครที่เอาไปแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe กันด้วยล่ะนะครับผมก็มาแนะนำแค่นี้แหละนะครับผมก็มันก็เล่นสนุกอยู่เดี๋ยวผมจะ เข้าไปเล่นทดลองดูแล้วกัน <laughs> เมื่อวานผมก็เล่นกับเพื่อนนะครับนะเป็นอย่างนี้ นี่แหละครับผมผมเกลียดมากเลยมันเป็นอะไรของมันเนี่ย มาอุ้ยโอ้โห ใช้ธนูใช้ธนูใช่ไหม ได้เดี๋ยวพี่จัดให้น้องเดี๋ยวพี่จัดให้ เออเอ้ยอะ เอ้ยโอ้โอ้โหมันใช้ธนูครับผมมันใช้ธนูครับ ปึ๊กใช้ธนูใช่ไหม ปึ๊กโอ้โห เกือบตัวครับผม ไม่ได้ละเราต้อง ไปฟันมันโอ้ย โอ้ย โทรศัพท์แหลกครับผม นี่ไง เอาล่ะนะผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมก็เล่นแค่นี้แหละ <laughs> เอาล่ะนะผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมก็สวัสดี
And through it all, we've been thrown in the fire, we've been lost in the flame. But we will rise from the ashes again.